สวัสดีนะทุกคน นิกกี้ทำงานกับมาริโอเพื่อนรักนะ อยู่ในงานแถลงข่าวการแข่งขัน Chang U-Champion Cup ปี 2023 นะทุกคน แล้วก็มีเพื่อนเลโอมาด้วย เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะทุกคน
อะไรฮะมาแล้ว อะไรยังไม่ขึ้นบนเวทีก็วุ่นวายแล้วอ่ะปรบมือดังให้มาริโอมาเรอและนิกกี้ณฉั
สวัสดีครับ
ตร
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่โอกับไอ้นิกกี้ด้วยนะครับ
คุณนิกกี้ครับ
เฮ้ย
อ๋อคุณนิกกี้เหรอฮะ
พูดกับเพื่อนผมดีๆหน่อยสิ
อ๋อโอเคโอเคพี่โอ
ไม่น่ารักเลย
นะครับ
เพื่อนซีคอบอลเพื่อนซีคอบอล
ยังไงแล้วคือคุณก็ถือน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างขึ้นมาเลย
เขาดื่มตลอด
อะไรนะ
เขาดื่มอยู่ตลอด
อ๋อดื่มอยู่แคมเปญนี้อีกแล้วยังไงฮะคุณนิกกี้
ใช่
เป็นยังไงบ้างครับพี่มาริโอบอกหน่อยความรู้สึกวันนี้ เป็นยังไงบ้างคุณดีใจไหมเพราะว่าแฟนคลับคุณเยอะมากนะเนี่ย
ครับ มันไม่ใช่แฟนคลับเดี่ยวด้วยมากันเป็นคู่เขาเป็นคู่เพื่อนสีมีป้ายไฟคู่โอนิก
นี่
เฮ้ยโอ้โห
กี้ด้วย
เป็นไงโอ้นิกกี้
เอ้ยผมไม่เคยเห็นเลยนะป้ายนี้
เอาเฮ้ยขอเสียงโอ้นิกกี้หน่อยแล้วตรงนั้นเป็นไง
โอ้โหจ้างกี่บาทอะทำไมน้อยจัง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไอ
เงียบมากเลยโอ้นิกกี้
ผมปิดบริษัท YouTube วันนี้ปิดบริษัท YouTube ไม่มีการทำงาน
คนถือป้ายคุณก็คือ
ผมเกณฑ์พนักงานมาเชียร์
ทีมงานคุณเองเหรอ
ทีมงานผมเองครับทีมงานผมเอง
โอ้โห
ครับผมนะก็ไม่เป็นไรนะอย่างน้อยเรามีกองเชียร์โอนิกกี้อยู่แล้วนะครับ
ครับผม
โอ้โหสุดยอด
แล้ววันนี้คุณสองคนมาอยู่กับแคมเปญนี้ของเรานะครับกับงานแถลงข่าว Chang U-Champion Cup 2023 ครับ
ใช่ครับ
ยังไงตะกี้พี่อ้วนบอกแล้วคุณสองคนจะเป็นคนบอกถึงรางวัล
ได้เพราะว่าจริงๆแล้วก็ตามคอนเซปต์ของช้างและที่เคียงคู่ฟุตบอลไทยตลอดมาแล้วก็ตลอดไปเมื่อกี้
ตลอดไป
ครับ
ตลอดมาเนี่ยพี่อ้วนพูดแล้วเดี๋ยวตลอดไปเป็นยังไงพี่มาริโอจะพูดให้ฟัง
เขาพูดไปแล้ว
เนี่ย
อยากเสริมอยากเสริมเพิ่มเติมเชิญครับพี่โอครับ
เสริมหน่อย
ใช่ครับอย่าง ช้าง U-Champion Cup เนี่ยครับทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าช้างสนับสนุนนะครับ
ครับ
กีฬาระดับมหาวิทยาลัยนะครับก็แต่ปีนี้พิเศษครับเพราะว่า ทางช้างเนี่ยได้ร่วมมือกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ครับ
แล้วก็มอบเป็นรางวัลนะครับที่เรียกว่าเงินซื้อไม่ได้เพื่อนนิกเงินซื้อไม่ได้เพื่อให้ทีมนักฟุตบอล U-Champion Cup นี่แหละครับ
ก็คือปีนี้เนี่ยเป็นแบบว่ารางวัลที่ใหญ่ที่สุด
ใช่
เท่าที่ช้าง U-Champion Cup เนี่ยเคยมีมา
ถูกต้อง
ก็คือน้องๆตรงเนี้ยที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
จะมีหนึ่งคนเนี่ยได้ไปเจอนักฟุตบอลระดับโลก
เฮ้ยพูดเป็นเล่น
จริงๆพูดจริงๆ
จริงๆ
เดี๋ยวก่อนน้องบอกว่าโอ้โหเกริ่นกันมาขนาดนี้พูดแล้วว่าเฮ้ยมีเซอร์ไพรส์ยิ่งใหญ่อะไรยังไงเมื่อไหร่จะได้รู้ตอนที่จับมือกำมือแล้วกำมือ
ถ้าคุณอยากรู้นะครับทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะครับเตรียมตัวนะครับพบกับของรางวัลที่ช้างเนี่ยจะมอบให้ทีมที่ชนะเลิศยิ่งใหญ่ขนาดไหนขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ววิทยามาเลย
ดังๆเลยจ้า
เย้
หลบปะ
เส้นทางสู่แชมป์ช้าง U-Champion Cup ช้างส่งแชมป์ยูแชมเปี้ยนคัพไปอังกฤษ สัมผัสประสบการณ์กับสโมสรและนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ เจมี่วาร์ดี้ ฮาวิบาร์นส์ เจมส์แมดิสัน ช้างยูแชมเปี้ยนคัพ ช้างเคียงข้างฟุตบอลไทยตลอดมาและตลอดไป
โหขอเสียงปรบมือดังครับ และนี่คือช้างส่งแชมป์ช้างยูแชมเปี้ยนคัพไปอังกฤษ
ปรบมือ ครับผม เป็นไงยิ่งใหญ่ไหมยิ่งใหญ่ไหมพี่เลโอ
ยิ่งใหญ่มาก อย่างที่บอกว่ารางวัลนี้เงินหาซื้อไม่ได้จริง ๆ
ครับ
ใช่ฮะ
เป็น Dream Prize มากๆอะนะครับพิเศษ
ครับ
Exclusive แบบสุด ๆ จริง ๆ อ่ะคุณ
สุดๆแล้ว
ก็อย่างที่ผมได้บอกเลโอไปนะครับว่าน้องๆเนี่ย20 คนเนี่ยที่เป็นตัวแทนที่ลงแข่งขันช้างยูแชมเปี้ยนคัพเนี่ย
ครับ
ครับ
หนึ่งทีมที่ชนะเลิศ
ครับ
จะได้บินไปประเทศอังกฤษ
อ้าว
เออ
บินไปไม่พอนะครับ
โหย ยังไงอีกครับ
นอกจากไปอังกฤษแล้วนะครับจะได้เจอนักฟุตบอลระดับโลก
โอ้โห มีใครบ้างครับ
3ตัวท็อปเลยของทีมเลสเตอร์ซิตี้
มีใครบ้างครับ
ครับ
เจมี่วาร์ดี้
เฮ้ย
ฮาวิบาน แล้วก็มีฮาวิหุบอันนี้หยอกอันนี้หยอก
อันนี้
โอ้โห มาแล้วหนึ่งกลุ่ม
5 บาท10 บาท
ครับ
อันนี้หยอกอันนี้หยอกเล่น
ไม่เป็นไรไม่
ฮาวิหุบ
มี
พี่แปมตบมือถือว่าโอเค
ชอบไหมชอบไหมมีฮาวิบานแล้วก็มีเจมส์แมดิสัน
มีคนได้นะฮะ
เอ
ไม่อันนี้คือระดับทีมชาติอังกฤษทุกคนนะเลโอ
อไม่ธรรมดา
นี่
นี่คือ3คนที่เก่งสุดของเลสเตอร์นะ
คือคุณมีเงินเท่าไหร่ คุณไปจ้างเขามาเจอคุณเนี่ยเขามาไหม
ก็ถ้ามึงจ้างเขาเยอะเข้ามา
<laughs> ไม่มา
แต่ยังไม่หมดแค่นี้
แต่ยากแต่ยาก
ต้องบอกว่าไม่มาเสีย
ยังไม่หมดแค่นี้เพื่อน
ยังไงเพื่อน
ในฐานะเราเป็นแฟนตัวยงของ English Premier League
ครับ
ผมบอกเลยผมจะพาน้องๆนักฟุตบอลเนี่ยไปเยือนศูนย์กีฬานะครับ Seagrave ครับ ของเลสเตอร์ซิตี้ครับเขาเรียกว่าเป็น1
จ้า
ใน 5ของประเทศอังกฤษเลย
ระดับ World Class จริงๆ
ใช่ครับ
ครับผม
ไปสัมผัสว่าเฮ้ยมันเป็นยังไง
ใช่
ผมว่ามันเป็นความฝันของนักฟุตบอลทุกคนน่ะที่อยากจะไปสัมผัสอะไรแบบนี้
ครับ
และอย่างที่บอกมีโอกาสได้ลงฝึกซ้อมแข่งขัน friendly match ด้วย
ก็คือเราจะพาน้องๆเนี่ยที่ชนะเลิศเนี่ยไป train กับผู้ฝึกสอนทีมเยาวชนของเลสเตอร์ซิตี้
โอ้โห
หลังจากที่แบบว่า train เสร็จแล้วอ่ะจะได้ลงแบบ friendly match ด้วย
ถูกต้อง
ใช่
ซึ่งแบบโอ้โหทั้งประเทศอ่ะไม่มีใครได้ไปอ่ะมีแต่น้องๆอ่ะเพราะฉะนั้นน้องๆต้องตั้งใจเล่นเต็มที่
ถูกต้องนะครับ
ใช่
แล้วมีโอกาสได้ไปชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแบบติดขอบสนามด้วย นี่คือของรางวัลที่ โอ้โห อย่างที่บอก
Exclusive ครับเลโอ
เอ็ก สุดๆ จริง ๆ นะพี่โอนะ
ใช่แต่คือถ้าให้ผมกับนิกเนี่ยพูดเล่าอะไรเนี่ยทุกคนอาจจะไม่เชื่อ
ใช่ เพราะว่าคุณไม่เคยไป คุณเตะบอลกันเก่งไหมคุณสองคนอ่ะ
ผมก็พอได้นะผมก็ในหมู่บ้านเตะบอลพลาสติกได้เหรอ
นี่บอลช่อง3เขายิงตลอดนะ
ใช่
เหรอยิงเข้าประตู
ใช่ ชนเสาล่าสุดอย่าไปพูด
แต่ว่ามีน้องอยู่คนหนึ่ง
ครับ
ที่ผมกับโอ้เนี่ย สอนแปรบอลมาเอง
เดี๋ยวก่อน
สอนแปรบอลมา
สอนแปรบอลมาเอง
คุณใช้คำว่าน้องเหรอ
น้องอยู่คนหนึ่งติดทีมชาติไอ้ป๊อปพี่โอ้สอนแปรบอลนะ
เหรอ
ใช่ผม
แล้วยังไงฮะ
นะ
แล้วคุณต่อ
แล้วคือเพื่อนคนนี้เนี่ยเขาเคยผ่านมาหมดแล้วเขาเป็นเยาวชน แรก ๆ เลยของช้างเลย
เออ
ที่ไปถึงเมืองนอกแล้วก็ได้ประสบการณ์จริง ๆ ได้ไปอยู่ตรงนั้นจริง
เป็นรุ่นแรกแต่นิกกี้คุณย้ำว่าเป็นน้อง
ผมสอนแปลบอลเอง
เออ
เคยมาเล่นบอลกับผมผมรอดดากไปด้วยทีนึง
ๆ นิ
แต่วันนี้เขาจะมาฮะ
ก เขาเป็นพี่เรานะ
ไม่เป็นไรผมนับถือเป็นเพื่อนหมด
เขาเป็นพี่นะ
แต่วันนี้เขาจะมาบอกถึงความยิ่งใหญ่ ขอต้อนรับนะครับ นักฟุตบอลทีมชาติและช้างรุ่นแรก ลีซอธีรเทพวิโดไทย
เย้
เชิญครับคุณลีซอ
เชิญพี่ลีซอครับ
เชิญลีซอปรบมือให้ลีซอได้เร็
โอ้โห
สวัสดีครับ
ว
สวัสดีพี่ลีซอร์นะครับ โอเค ไมค์ให้พี่ลีซอร์ด่วนๆเลย เพราะว่าผมว่าพี่ลีซอร์มีอะไรจะพูดกับมันเยอะ มี
พี่จริงป่ะที่มันสอนพี่แปลเรื่องจริงเหรอ
ที่คุยกันข้างบนอ่ะไม่มีอย่างนี้เลยนะ
อ่ะพี่
มึงเคารพกูสุดเลยนะ
หยอกเล่นไหมเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันไงเพื่อนซีคอบอลไงลี
อ่า
ถูกต้องถูกต้อง
ซอ
พี่สิ
ได้ โอเค
นะครับ ให้พี่ลีซอร์ทักทายทุกท่านหน่อยแขกผู้เกียรติวันนี้มากันเยอะมากครับ
ครับ โอ้โหสวัสดีทุกท่านนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนนะฮะแล้วก็น้องๆนะครับผมนี่ว่าที่แชมป์นะว่าที่แชมป์
ว่าที่แชมป์
หนึ่งในนี้แหละจะได้ประสบการณ์สุดพิเศษที่
ว่าที่แชมป์จะได้ไป
ใช่
ถูกต้องครับถูกต้องแล้วสนามที่เขาจะพาไปนี่คือใหม่ล่าสุดเลยนะ
ช้างจัดเตรียมมาให้
ครับพี่
ซีเกฟ
ครับ
ใช่เขาเพิ่งเสร็จเลยนะเป็นศูนย์กีฬา
ซีเกฟ
อ๋อ
ผมบอกว่าสุดยอดมาก
ครับผม
ต้องโชว์ผลงานดีๆเลยน้องๆแต่ละคนเนี่ย
ครับผมพี่ลีซอครับขออนุญาตกลับมาที่คำถามนี้หน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบโอ้ตอนนั้นดังมากนะครับพี่ได้รับคัดเลือกนะครับในโครงการช้างไทยไปเอเวอร์ตันตอนนั้นเป็นรุ่นแรกเลยนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม นี่ ครับผม
จำได้ไหมว่าเอ้ยตอนนั้นเข้าไปในโครงการได้ยังไงแล้วคัดเลือกยังไงบ้างครับพี่
ช่วงนั้นคือเป็นช่วงที่เขากำลังคัดเลือกเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเรา มันต้องผ่านการคัดเลือกทุกอย่างนะครับมันมีการคัดเลือกในการเป็นแบบเข้าสู่ฐานการฝึกต่างๆเลี้ยงส่งมงยิงดอกบอลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ตั้งแต่ประเทศไทยก่อน
ตั้งแต่ประเทศไทยเลยใช่ครับไปคัดที่หนองจอกผมจำได้
ครับ อ่าฮะ
ก็ต้องไปคัดร่วมกันมาทุกคนก็เข้าไปคัดแล้วก็จะมีแต่ละคัดแต่ละฐานเนี่ยก็จะมีคะแนนซึ่งก็จะมีทีมสตาฟของเอเวอร์ตันเนี่ยเขาจะมาคนให้คะแนน
ครับ อ๋อ
ใช่ฮะก็ให้คะแนน
แล้วตอนนั้นมีคนที่เข้าไปคัดเลือกเยอะไหมฮะ
ไป เยอะครับเป็นหลักร้อยคนนะ
หลักร้อยคนสุดท้ายเหลือกี่คนครับ
ใช่ครับ เหลือ3คนสุดท้าย
ซึ่งพี่ลีซอร์เป็นหนึ่งใน3 ที่ได้ไปอยู่ในโครงการช้างไทยไปเอเวอร์ตันตอนนั้น
ใช่ 1 ใน 3 สุดยอด ใช่ครับใช่ครับก็
ครับผม
ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตหนึ่งที่มันหาซื้อที่ไหนไม่ได้เหมือนที่โอบอกที่นิกกี้บอกครับคือ
ครับครับ
ไอเงินที่ซื้อไปที่นู่นน่ะมันไปได้แต่ว่าจะเข้าไปแบบ exclusive อย่างเช่นแบบไปซ้อมกับ academy เขาอย่างน้องๆจะมีโอกาสได้ไปลงอุ่นเครื่องกับทีม academy อย่างเงี้ย
Friendly match
ซึ่งมันไม่มีสามารถที่ไหนเข้าไปได้อะคือมันต้องช้างเท่านั้นที่จะพาเราไปได้
ครับ ครับผมนะครับทีนี้อยากให้พี่ลีซอเล่าถึงประสบการณ์หน่อยนะครับ
ครับผม ครับ
การฝึกซ้อมเป็นยังไงบ้างครับพี่ลีซอครับ
การฝึกซ้อมเนี่ยก็จริงๆแล้วมันจะ การฝึกซ้อมรูปแบบการฝึกซ้อมจะไม่ต่างจากบ้านเราเท่าไหร่นักแต่ว่ามันจะมีเรื่องของความเป็นมืออาชีพเรื่องของการบริหารจัดการในทีมไอสิ่งที่เราเคยเห็นในเมืองไทยเนี่ยมันจะต่างจากที่นู่น
ครับ
facility ต่างๆพวกอุปกรณ์การฝึกซ้อมหรือว่าสถานที่การฝึกซ้อมความเข้าใจในการฝึกซ้อมอย่างเช่นเรื่องของระยะเวลาการฝึกซ้อมหรือว่าแต่ละ part ของการฝึกซ้อมเนี่ยมันจะมีความเข้มข้นแบบไหนแบบไหนอะไรเงี้ยครับมันจะลึกซึ้งเข้าไปอีกแล้วก็สิ่งที่เราเคยเห็นแต่ภายนอกความสำเร็จภายนอกเนี่ยเราได้เห็นความสำเร็จภายในว่าก่อนที่จะมาถึงความสำเร็จเนี่ยเขาต้องมีเส้นทางในการที่จะขึ้นมันยังไงบ้างอะไรเงี้ยการเป็นมืออาชีพทั้งในและนอกสนามคือโอเคที่นู่นเนี่ยเขามีทุกอย่างพร้อมก็จริงแต่ว่านักกีฬาเนี่ยจะต้องใส่ใจเข้าไปในรายละเอียดนั้นให้มากที่สุดอะไรเงี้ยใช่ครับ
ครับผมก็เรียกว่าได้ประสบการณ์แบบเต็มๆน่าจะ
นี่ คุณพาไปทำอะไรบ้างนะ
ก็โอ้โหเยอะเลย
อย่าโหเลยพูดออกมาเลย
ก็จะพาไปทัวร์ลอนดอน
นี่
พาไปทัวร์ลอนดอนแล้วก็อยาก
ไปกิน
ไปกินเป็ดโฟร์ซีซั่น
โอเค
ไปดูเลสเตอร์ไปดูเลสเตอร์แล้วไม่ใช่ดูธรรมดา
แล้วไง
บล็อก VIP
เฮ้ย
นี่
จริงเหรอ
เดี๋ยวก่อน
บล็อก VIP ครับ
โทษนะ ตอนมึงพูดมึงได้ปรึกษาผู้บริหารหรือยัง
บล็อก VIP ครับ
อันนี้ให้จริงอันนี้ให้จริงให้จริง
เขาให้แล้วเหรอ
บล็อกเขาให้เลโอไอเลโอนี่ช้างนะ
เขาให้
ทำไมอ่ะ
เอ้ามันก็ต้องยิ่งใหญ่สิ
ใช่
โอ้
บล็อก
ขออะไรคือได้หมด
ขอได้หมด
เพื่อนโอเพื่อนนิกกี้เพื่อนรีซอร์ไปเพื่อนซอก็ไป
เพื่อนสอด้วย ใช่
ไป
ไป
ไปหมดเลย
ด้วย
เพื่อนโอไปด้วยได้ไหมฮะ
<laughs>
นะครับผมอ่ะต่อกลับมาที่เรื่องของเรา
ครับผม กลับมาที่หนึ่ง
นะครับแน่นอนว่าเราได้ฟังประสบการณ์ต่างๆนะครับจากปากของพี่รีซอร์เองแล้วก็ผมเชื่อว่าน้องๆที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็น่าจะเห็นพี่รีซอร์เป็นไอดอลนะครับในเรื่องของฟุตบอลเช่นเดียวกันนะครับแต่ยังไม่หมดเท่านี้ไม่ได้มีแค่คุณรีซอร์เท่านั้นนะครับ
ครับผม โอ้ขอบคุณครับ ครับผม นี่
เราไปสัมภาษณ์ทีมช้างศึกนะครับมาอีก 3 คนด้วยกันนะครับที่มีโอกาสได้ไปฝึกกับเลสเตอร์ซิตี้มาแล้ว
ครับ ครับผม
นะฮะเพื่อให้การันตีว่าเฮ้ยรางวัลนี้ที่น้องๆทีมแชมป์จะได้รับเนี่ยเจ๋งจริงๆครับโอเคเป็นยังไงเชิญชมครับมาครับ
ครับผม
ผมรู้สึกว่าการไปฝึกครั้งนี้มันได้อะไรหลายอย่างได้รู้จักว่าการเป็นมืออาชีพการเป็นอยู่แล้วก็ทุกคนที่ไปมันพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปอีกครับผม มันก็จะเป็นโปรแกรมในแต่ละวันครับก็ดูจากแบงค์เห็นได้ชัดเลยว่าแบบที่แบบว่าแข็งแรงขึ้นใช่ไหมครับแล้วเหมือนกับอาร์มเนี่ยครับก็ชนกองลงกองหลังไปหมดครับผม <laughs> ชุด U23 กับชุดใหญ่ก็เหมือนกับว่ามันแคมป์เดียวกันอะไรเงี้ยแล้วก็ได้เห็นเขาซ้อมก็รู้สึกประทับใจมากครับ นี่น้องผมอังกฤษกลับมาป๋อเลยครับ
ครับก็เรื่องความเข้มข้นครับเรารู้อยู่แล้วว่าลีกเขาแบบแข็งแกร่งมากอะไรเงี้ยก็เรื่องวิธีการซ้อมอะไรเงี้ยก็เร็วมากขึ้นครับแล้วก็กระชับครับ
ก็ทัวร์นาเมนต์นี้ผมได้ยินมาว่าทีมที่ได้แชมป์นะครับจะได้ไปกระทบไหล่นักเตะอย่างเจมี่วาร์ดี้เจมส์แมดดิสันได้ไปฝึกฟุตบอลที่สโมสรเลสเตอร์ก็อยากให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์นี้ไว้เพราะว่าผมทั้ง3คนก็ได้ไปฝึกมากับตัวก็อยากจะให้น้องๆทุกคนก็ได้ประสบการณ์แล้วก็ทำให้เต็มที่ครับผมพวกเราทั้ง3คนก็อยากจะฝากแฟนฟุตบอลนะครับช่วยติดตามทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลช้าง U-Champion Cup นะครับที่จะแข่งขันตอนเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายนก็ติดตามกันได้ที่เพจช้างเวิลด์ครับผมขอบคุณครับ
เย้เย้เย้
เย้
นี่นะครับเราได้เห็นไปแล้วว่ารุ่นพี่นะครับทั้ง
สุดยอด
3 คนที่
ครับผม
ครับผม
ได้มีโอกาสไปฝึกกับเลสเตอร์ซิตี้มาแล้วครับเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ก็
ใช่
คือแน่นอนนะครับน้องๆที่อยู่ตรงนี้20
นะครับ
คนเนี่ย
น้องๆด้านนู้น
ฝั่งนี้ครับฝั่ง
อ๋อฝั่งนี้
อันนี้ผู้บริหาร
ผู้
นี้ผู้
ครับผู้
บริหาร
บริหารไอ้บ้า
บริหาร
ที่อยู่ตรงนี้20 คนเนี่ยเป็นไงชอบไหมชอบไหม
ไอ้นี่ก็ผายมือมั่วซั่วโอ้โหผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้น
หยอกเล่นก็อยากให้เอาเขายิ้มไอ้แม่ชูนิ้วโป้งเลย
อ๋อชูเลย
นะ
เขาครับท่านครับจริงๆเขาอยากชูนิ้วอื่นแต่ว่าเขาชูนิ้วโป้ง
เขาจะให้
ไม่ใช่ก็อยากจะบอกว่าน้องๆตรงนี้เนี่ยทั้ง
ก่อนแล้วกัน ครับ
ครับ
20 คนเนี่ยจะมีแบบว่า1คนแน่นอนที่จะมีโอกาสไป
ใช่
train เหมือนแบบพี่ๆสุพนัทเหมือนตานะครับสุภชัยใจเด็ดแล้วก็ต้นนฤบดินทร์
ครับ
ใช่ถูกต้อง
ครับผมนะฮะ
คุณเลโอคุณแนะนำให้ผมรู้จักน้องๆทั้ง20ทีมได้ไหมเพราะว่าผมจะได้ตามไปเชียร์เขาถูกไง
ครับผม
เดี๋ยวก่อนคือ
เพราะว่าเยอะนะ20จำไม่หมดนะ
งั้น confirm ตรงนี้เลยได้ไหมคือสรุปว่าที่จะไปอังกฤษกันเนี่ยคุณสองคนจะไปด้วยเหรอคุณเตรียมตัว
เฮ้ยเดี๋ยวนะฮะ
ใครเป็นแชมป์เราวิ่งเขากอดเลย
คุณจะใช้คำว่าคนคุณสองคนไม่ได้ฮะมันมี3คน
3คนมีพี่ซอด้วย
ครับผม ครับผม
พี่อ้วนพี่อ้วนครับพวกผมได้ไปไหมครับพี่
โอ้โห
พี่อ้วนครับ
ขึ้นพูดขนาดนี้ต่อหน้าประชาชนเลย
พี่อ้วนครับ
โอ้โห
เอางี้ได้ไปไม่ได้ไปอันนี้ผมไม่รู้ พวกคุณเตรียมตัวไปอังกฤษกันยังไงบ้างครับ
อะไรนะครับ
เตรียมตัวไปอังกฤษกันยังไงบ้าง
ตอนนี้เสื้อผ้าผมพร้อมแล้วนะฮะแพ็คกระเป๋าแล้ว
พร้อมแล้วไม่ใช่อันนี้ความฝันจริงๆเพราะว่าผมอยากไปอังกฤษเพราะว่าชอบฟุตบอลอยู่แล้วแล้วก็เป็นแฟนบอลทีมชาติไทยอยู่แล้ว
นี่
บอลสโมสรไทยก็ดู บุรีรัมย์เนี่ยผมก็ไปใช่ไหมครับลูกอาเนวิน
เออ
นี่เห็นไหมผมก็ไป
อันนี้ตัวจริงเรื่องฟุตบอลอยู่แล้ว
โอ้โห ของจริงเลยของจริง
อยู่แล้วผมไปอยู่แล้ว
โอ้โหสุดยอดจริง
อันนี้แพ็คกระเป๋าเรียบร้อย
เรียบร้อยผมพร้อมแล้วใช่ใช่ครับ
เตรียมไปเลยพี่โอล่ะพี่โอ
ตอนนี้อะฮะพาสปอร์ตผมไม่ต้องขอวีซ่าผมไปได้เลย
นี่
จ้ะ
วีซ่าพร้อม
อ่ะโอเคเดี๋ยวไปเจอกัน
แล้วต่อจากนี้จะเป็นการแนะนำตัวนะทุกคน
ที่ประเทศอังกฤษแล้วกันนะครับตะกี้พี่โอบอกผมมาแล้วว่าอยากจะเจอและอยากจะรู้จัก
แล้วก็มีการถ่ายรูปกันด้วย เราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ ถ้าใครอยากดูก็ตามไปได้
น้องๆ 20 คนนะครับที่เป็น
แล้วตัดมาที่ตอนเช้านะทุกคน คุณเขาก็อยู่ที่บ้านกับลูกสาวนะ เล่นกันดุกดิกก่อนที่จะไปทำงานนะทุกคน แล้ววันนี้ที่กองหกฉากมีเอวามาถ่ายด้วย ยังไงก็รอติดตามกันด้วยนะทุกคน แล้วตอนเย็นคุณเขาก็พาไนล่าไปเดินเล่นด้วยนะทุกคน ส่วนคลิปนี้ก็จบแล้วนะ บ๊ายบาย